หลายกรณีที่เรานำเสนอไปเนี่ยไม่ใช่แค่นำเสนอแล้วก็จบไปนะคะคุณผู้ชมมีการตามประเด็นนั้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะเรื่องของความช่วยเหลือนั่นเอง
ค่ะ ใช่ค่ะอย่างเช่นกรณีไฟไหม้นะคะที่บ้านจะนะอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่เมื่อช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานี่เองคุณผู้ชมรถปลดทุกข์นำเสนอต่อเนื่องเลยนะคะ
ค่ะ โอ้โหคุณสุภานีลงพื้นที่นี่เพิ่งกลับมาใช่ไหมคะ
ใช่สัปดาห์ที่แล้วนะคะทางทีมงานรายการรถปลดทุกข์นะคะไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ไปพร้อมกับทางด้านสถานีโทรทัศน์เคเบิลของเชียงใหม่ก็คือ วี ที วี นำเข้าของเครื่องใช้ที่จำเป็นค่ะนำไปให้ประชาชนที่นั่นนะคะเรียกว่าแต่ละคนเขาก็ชื่นอกชื่นใจ
ค่ะ
ค่ะ
ก็นำทานน้ำใจเนี่ยไปมอบให้เพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดแล้วเนี่ยนะคะก็คือเรื่องของกำลังใจให้ได้ยืนอยู่ต่อ
อืม ค่ะ อืมแล้วก็มีหลายหน่วยงานนะไม่ใช่แค่พวกเราไทยรัฐทีวีกับ วีที
ค่ะ
วี เท่านั้นยังมีองค์กรเอกชนอื่นๆในพื้นที่ก็ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือกันมากมายทีเดียวตอนนี้ชีวิตความเป็นอยู่เป็นยังไงหรือว่ายังคงต้องการความช่วยเหลืออะไรอีกบ้างติดตามไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เมื่อวันที่ สิบสอง เมษายนที่ผ่านมาระหว่างที่ประชาชนคนไทยตามหัวเมืองใหญ่ๆทั่วประเทศกำลังเตรียมฉลองเทศกาลวันสงกรานต์กับครอบครัว ปรากฏว่าเกิดเหตุวาตภัยครั้งยิ่งใหญ่เพลิงไหม้รุนแรงในเขตพื้นที่บ้านจะนะอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ไฟไหม้บ้านเรือนประชาชนไปเกือบ หกสิบ หลังคาเรือนได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก รถปลดทุกข์ลงสำรวจในพื้นที่พบว่าหลังเกิดเหตุเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ส่งผลให้ชาวบ้านต้องไร้ที่อยู่อาศัยทรัพย์สินส่วนใหญ่ก็ไม่สามารถนำออกมาจากบ้านได้ทันปัจจุบันต้องไปอาศัยตามโรงเรียนและเพื่อนบ้าน บ้านของนางนาแปะแสขจือถูกเพลิงไหม้เป็นหลังแรกของหมู่บ้านเธอกับครอบครัวจะต้องรีบเอาชีวิตรอดจนไม่ได้นำเอาทรัพย์สินใดๆออกมาจากบ้านขณะนี้ชีวิตยังไม่รู้จะเริ่มต้นใหม่อย่างไร เห็นว่าบ้านพี่นาแปะเนี่ยเป็นบ้านหลังแรก
ค่ะหลานแรกเลยอะค่ะที่โดนไฟไหม้อะค่ะ
ตอนนั้นเราเราเห็นเหตุการณ์ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ตอนนั้นเห็นพอดีว่าไฟป่ามันลุกมันถือที่คอกหมูอะค่ะที่เราสร้างคอกหมูแต่หมูก็ขันไว้ในคอกอะค่ะพอดีว่าหมูร้องเสียงอีมันตกใจก็เลย ได้ออกมาแค่มอเตอร์ไซคันเดียวอะค่ะที่ปั่นขึ้นมาค่ะ รู้สึกเสียใจค่ะตอนนั้นอะมันไม่มีเรี่ยวแรงที่จะไปทำมาหากินแล้วคิด มาคิดแบบว่าพอเราสร้างมันถ้ายี่สิบกว่าปีอะค่ะสร้างบ้านหลังนั้นมาเราทำสวนพอ ออกผลที่เราสร้างมันมันก็เก็บไปขายมันก็เก็บไว้ฝากไว้ที่ธนาคารธกสพอออกเบิดมาเราก็สร้างบ้านนะคะ
ค่ะ
เราเราสับสมเงินมาทีละนิดทีละหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
จนมาเป็นบ้านหลังนี้
ค่ะจนมาเป็นบ้านหลังนี้แต่ว่าสุดท้ายไฟที่ขึ้นมานะคะมันไหม้ในพริบตาค่ะ
อาชีพหลักของชาวบ้านที่นี่คือการทำไร่ทำสวนตามเชิงเขาและพื้นที่บริเวณหมู่บ้าน แต่เมื่อเพลิงไหม้ลุกลามเข้ามา ส่งผลให้สวนลิ้นจี่จำนวนสิบไร่ของนางนาลอไดจวะถูกเผาไหม้จนเหลือเพียงแต่ตอ เธอบอกทั้งน้ำตาว่ากว่าจะปลูกต้นลิ้นจี่จนสามารถเก็บเกี่ยวได้ต้องใช้เวลานานถึงสามปี
โอ้โห ดูแล้วความเสียหายไม่น้อยเลยคุณผู้ชม ข้างหลังนี้คือสวนลิ้นจี่ของพี่นาลอดาย
ค่ะ
พื้นที่เท่าไหร่ที่ถูกไฟไหม้คะ
สิบไร่ค่ะ
สิบไร่ ถ้านับต้นลิ้นจี่เนี่ยจะได้สักกี่ต้นพอจะนับได้ไหมคะ
นับ สิบไร่นี่ไร่หนึ่งนี่ห้าสิบต้นนะคะ
อืมสิบไร่ก็ห้าร้อยต้น
ค่ะ
ช่วงนี้ผลผลิตของมันเป็นยังไงบ้าง
ช่วงนี้ก็กำลัง เออออกผลนะคะเดือนหน้ากลางเดือนก็จะเก็บแล้วค่ะ
กำลังออก โหเรียกว่าเกือบจะได้เงินแล้วแต่ถูกไฟไหม้เกลี้ยงเหลือแต่ตอดำๆแบบเนี้ยแต่ตอนนี้มันไม่เหลือแล้ว
ค่ะ ไม่เหลือแล้ว
แล้วจะทำอะไรต่อ
ก็อดทนสู้ต่อไปค่ะ ไม่รู้จะทำยังไงแล้วค่ะ
พันตำรวจโททิติพงษ์เจนกิจเจริญชัยผู้บังคับการกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสามสี่อำเภอแม่อายบอกว่าชาวบ้านขณะนี้ต้องการความช่วยเหลือเป็นอย่างมากทั้งสิ่งของที่จำเป็นรวมไปถึงบ้านที่ถาวร
ตอนนี้ชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีบ้านนะครับ ผู้ประสบภัยทั้งหมดเนี่ยเบื้องต้นนะครับทางหน่วยเรานะครับตำรวจตระเวนชายแดนได้ช่วยเหลือเบื้องต้นหนึ่งก็ได้จัดที่พักพิงชั่วคราวนะครับโดยช่วงแรกๆเนี่ยเราจัดที่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสี่นะครับไว้สำหรับรองรับกับผู้ประสบภัยและไม่มีที่พักพิงนะครับ จุดที่สองคือโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนทุติยโพซึ่งอยู่ที่หมู่บ้านจะนะเลยนะครับไว้สำหรับรองรับเหมือนกันนะครับทั้งสองจุดเนี่ยในช่วงเหตุเกิดวันแรกๆนะครับเราก็มีผู้ประสบภัยที่ไร้ที่อยู่อาศัยเนี่ยได้เข้าไปพักและขออาศัยอยู่นะครับ
เมื่อชาวบ้านจะนะอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ประสบเหตุเพลิงไหม้ครั้งใหญ่สูญเสียทั้งทรัพย์สินและกำลังใจทำให้ใช้ชีวิตด้วยความยากลำบาก แต่เมื่อชาวไทยในพื้นที่ต่างๆทราบข่าวก็เริ่มระดมความช่วยเหลือมาถึงหมู่บ้านแห่งนี้ อย่างเช่นไทยรัฐทีวีและ วี ที วี สถานีโทรทัศน์เคเบิลท้องถิ่นจังหวัดเชียงใหม่ที่จัดโครงการ We Are Family เป็นการร่วมกันขององค์กรสื่อที่ออกมาสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มโดยการนำสิ่งของที่จำเป็นต่างๆขนขึ้นรถเดินทางผ่านหุบเขาเพื่อที่จะนำมามอบให้กับชาวบ้านจะนะแห่งนี้ล่ะค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้ค่ะทีมงาน วี ที วี และไทยรัฐทีวีก็เดินทางมาถึงบ้านจะนะอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่กันแล้วนะคะเราหอบความรักความตั้งใจและกำลังใจมาฝากพี่น้องชาวบ้านที่นี่กันอย่างเต็มเปี่ยมเลยค่ะและข้างหลังนี้ค่ะก็คือจุดรวมของบริจาคแล้วก็มีชาวบ้านรออยู่กันมากมายทีเดียวพร้อมแล้วเราลงไปหาชาวบ้านกันดีกว่าค่ะ
นางสาริสาสูตบุตรกรรมการผู้จัดการบริษัท World Entertainment Television จำกัดบอกว่า สิ่งของที่จำเป็นต่างๆ ทั้งมุ้ง ข้าวสาร อาหารแห้ง นมผงสำหรับเด็กและอื่นๆอีกมากมาย ถูกส่งมอบถึงมือชาวบ้านจะนะ และของต่างๆที่นำมามอบให้นั้น ก็ผ่านการสำรวจมาแล้วนะคะว่า เป็นสิ่งของที่ชาวบ้านต้องการอย่างแท้จริง และจะได้นำไปใช้ประโยชน์อย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะหลังจากที่เราได้เห็นข่าวในโซเชียลนะคะว่าเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็อยู่ในเขตอำเภอแม่อายอยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เราก็เลยคิดว่าเราน่าจะเป็นตัวแทนเป็นส่วนกลางที่จะติดต่อกับทางที่อื่นๆแล้วก็เอาของเนี่ยมาช่วยบริจาคเนื่องจากเป็นพื้นที่ของเราเองค่ะเขาก็ดีใจนะดีใจเมื่อกี้ตอนที่เราได้มอบของเราก็ถามเขาว่าดีใจไหมเขาบอกว่าดีใจยังมีหลายอย่างที่เขายังขาดแคลนอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ทำให้เขามีกำลังใจในการที่จะสู้ต่อไป
ไม่ใช่เฉพาะสิ่งของที่เรานำมามอบให้กับชาวบ้านเท่านั้นนะคะ เรายังพกพากำลังใจมาฝากด้วย ซึ่งก็เป็นในรูปแบบสติ๊กเกอร์ข้อความให้กำลังใจ ที่คุณผู้ชมจะเห็นว่าเป็นสติ๊กเกอร์สีเขียว แปะอยู่ข้างๆถุงสีขาวนี่แหละค่ะ เป็นข้อความที่ผู้บริหารและผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวี เขียนเองกับมือและมามอบให้กับผู้ที่ประสบภัยค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะกำลังใจส่งตรงถึงชาวบ้านจะนะนะคะนี่เป็นสติกเกอร์กำลังใจที่เรามอบมากับของที่เรามาให้กับชาวบ้านที่นี่ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุไฟไหม้ และนี่นะคะก็ส่งให้กับชาวบ้านที่นี่เลยค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ชาวบ้านจะนะต่างรู้สึกดีใจที่มีหน่วยงานเข้ามามอบสิ่งของที่จำเป็นให้กับพวกเขานะคะ พร้อมทั้งได้ฝากขอบคุณกำลังใจมากมายที่ส่งมาให้ชาวบ้านที่นี่เพื่อให้มีแรงสู้ต่อไปค่ะ
ได้รับอะไรไปบ้างแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับณเวลานี้พี่น้องผู้ประสบภัยสองร้อยสิบสองคนก็ดีใจและก็ภูมิใจอย่างมากที่คนไทยด้วยกันและไม่ละทิ้งมันช่วยช่วยกันซึ่งกันและกันน้ำใจแบ่งปันกับผู้ประสบภัย
สิ่งที่เอามาให้วันนี้คือสิ่งที่จำเป็นที่สุดของทุกคนพี่น้องบนดอยอะค่ะวันนี้ขอขอบคุณที่ไทยรัฐทีวีและวีทีวีที่มามอบสิ่งของให้กับชาวบ้านบนดอยชาวลาหูนะคะดีใจมากๆนะคะขอขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ
ในฐานะที่เราคือผู้ให้ก็รู้สึกดีใจไม่ต่างจากชาวบ้านค่ะ เพราะอย่างน้อยความสุขที่เราได้แบ่งปันไปให้นั้น จะสามารถเปลี่ยนเป็นแรงผลักดัน ให้ชาวบ้านกลับมามีกำลังใจต่อสู้กับปัญหาต่อไปอย่างไม่ย่อท้อ สุขใจค่ะที่ได้ให้นะคะ เพราะว่า we are family
อืม
เราทุกคนในฐานะที่เป็นคนไทยคือครอบครัวเดียวกัน
ใช่ค่ะโอ้โฮ
ค่ะ
ได้เห็นแบบนี้นะ คุณสุภานีไปพูดคุยกับชาวบ้านมีน้ำตาร้องไห้ เพราะสิ่งที่สูญเสียคุณผู้ชมไม่ใช่แค่บ้าน
อืม
แต่ว่าบางคนเนี่ยบอกว่าสูญเสียที่ทำกินไปด้วย
ใช่ค่ะทั้งชีวิตต้องเริ่มต้นใหม่นะคะ
อืม
ตอนนี้ทางตชดเองก็ช่วยสร้างบ้านชั่วคราวให้สร้างห้องน้ำอะไรให้พักพิงกันไปก่อน แต่สิ่งสำคัญชาวบ้านต้องการมากที่สุดก็คือที่พักอาศัยถาวร
อ๋อ ค่ะ
ถ้าพวกเราช่วยกันได้เงินเล็กๆน้อยๆสิบบาทยี่สิบบาทหลักร้อยหลักพันที่ใครช่วยได้ก็บริจาคสมทบกันไปเพื่อสร้างชีวิตใหม่ให้กับชาวบ้านชนะกันด้วย